เว้าเรื่อง ว่านหางจระเข้เนาะค่ะเนาะ น้ำชาว่านหางจระเข้ นึงหันขอเวลานอก <laughs> ว่านหางจระเข้เป็นที่ขึ้นชื่ออันดับหนึ่งของสมุนไพรรักษาโรค เพราะว่านหางจระเข้มีแร่ธาตุครบสมบูรณ์มากที่สุด และเป็นพืชชนิดเดียวที่มีวิตามิน B12 ซึ่งจะกล่าวในประโยชน์ของน้ำว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้มีวิตามิน B12 ส่วนใหญ่การนำว่านหางจระเข้มาทำเป็นอาหาร ยาสระผม หรือยารักษาโรคมักจะใช้เนื้อข้างในมีลักษณะ เป็นวุ้นใสๆ แต่ในที่นี้จะกล่าวถึงเปลือกว่านหางจระเข้ที่ใครๆพากันคิดว่าไร้ประโยชน์ แต่ความจริงแล้วสามารถนำไปตากแห้งเก็บไว้ ใช้ต้มดื่ม รักษาโรคได้ เปลือกว่านหางจระเข้ ประโยชน์ของน้ำชาว่านหางจระเข้คือ ช่วยลดเบาหวานก็คือน้ำตาลในเลือดนั่นน่ะ โรคความดันทั้งนี้จะ ต้องดื่มเป็นประจำสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานพอสมควร แล้วจะสังเกตได้ว่าอาการต่างๆของโรคเบาหวานและโรคความดันจะลดลง ทิ้งระยะเวลาออกอาการนานขึ้นในที่สุดก็จะหายไปเอง อย่าลืมเด้อ เปลือก ว่านหางจระเข้ตากแห้ง อย่าลืมว่าการรับประทานยาถ้าน้อย รักษาโรคได้แต่ถ้ารับประทานมากก็จะมีผลข้างเคียง ยาที่เรากินทุกมื้อนี้ ยาแผนปัจจุบัน ถ้าเรากินหลายผลข้างเคียงมันหลาย เพิ่นเลยบอกว่าให้ใช้พวกสมุนไพร ว่านหางจระเข้นี่ถ้าเราเฮ็ดได้มันก็สามารถหายไปได้เองได้คือกันแต่ต้องกินเป็นประจำแต่สมุนไพรรับประทานมากแค่ไหนก็ไม่เกิด โทษแน่นอน สมุนไพรดีแนวหนึ่งคือว่าเรากินหลายปานใดก็บ่มีโทษคือกันกับเดี๋ยวนี้ ปลูกสมุนไพรมะระมะระนี่ก็ลดน้ำตาลในเลือดเดะไว้หน้าบ้านให้มันเป็นม่านบังแดด การเตรียม ว่านหางจระเข้ บัดนี้ในการเตรียม ว่านหางจระเข้พอสมควรแล้วแต่สะดวกนำมาเฉพาะเปลือก มาตัดเป็นท่อนยาวประมาณ1 นิ้วครึ่งล้างน้ำให้สะอาดตากแดดจนแห้งสนิท ส่วนเนื้อว่านหางจระเข้เก็บไว้ทำประโยชน์อื่นๆเช่น เนื้อมันข้างในเฮ็ดเป็นของหวานก็ได้เดะ เฮ็ดเป็นพวกยาสระผมอิหยัง ว่านหางจระเข้ แล้วก็การเตรียมเนาะค่ะเนาะ ก็มีว่านหางจระเข้นี่ล่ะที่เราตากแห้งแล้วเรียบร้อยเนาะ เตรียม แล้วก็น้ำสะอาด วิธีทำ นำเปลือกว่านหางจระเข้ที่ตากแห้งแล้ว ถ้ามีมากให้เก็บใส่ขวดโหลไว้ แต่ต้องตากแห้งจนแห้งสนิท เพราะจะทำให้เกิดเชื้อราได้ แล้วก็เอามาคั่วไฟ เอามาคั่วแล้วก็ไฟปานกลาง จนมีกลิ่นหอม ต้มน้ำสะอาดจนเดือด ยกลงจากเตาใส่เปลือกว่านที่คั่ว แล้วแช่ทิ้งไว้จำนวนพอสมควร แล้วแต่ว่าต้องการความเข้มข้นเท่าใด เวลาดื่มรินทีละน้อย ดื่มในขณะอุ่นๆ อย่าลืมเด้อเปลือกว่านหางจระเข้ ลดเบาหวานความดัน ถ้ากินเป็นประจำหายได้ เราก็สิบ่ได้ใช้ยา บ้านเราเอิ้นว่าใช้ยาแผนปัจจุบัน ควบคู่กันไป ถ้ามัน เราก็ต้องไปตามหมอนัดอยู่เดะ ตามหมอนัดแล้วบัดทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันลด เพิ่นก็สิบ่ให้ยาเราดอก ถ้ามันลดไปเทื่อใดก็ลดไปเทื่อใดก็ลด เพิ่นก็สิให้เราคุมเอง แต่ถ้าเราเป็นหลายหลายเราก็ไปหาเพิ่นได้คือเก่า อันนี้คือว่านหางจระเข้ น้ำชาว่านหางจระเข้ เขาใช้เปลือกว่านหางจระเข้เอามาตัดเป็นท่อนๆแล้วก็ตากให้แห้งแห้งที่สุดเลยล่ะ แห้งแล้วจั่งเก็บไว้ในขวดโหล ถ้าบ่เก็บไว้ในขวดโหลมันจะเกิดเชื้อรา เสร็จเรียบร้อยเวลาเราสิเอามาเฮ็ดน้ำชาเราก็ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็คั่วก่อนเดะ นำอันนี้ไปคั่วก่อน นำเปลือกไปคั่วให้มันมีกลิ่นหอม เราก็เอาน้ำเดือดๆเทใส่ เป็นว่านหางจระเข้ อันนี้ล่ะเขาเอิ้นว่าน้ำชาว่านหางจระเข้ ชาว่านหางจระเข้ลดความดันเบาหวาน มื้อนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ชาว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้ ชาว่านหางจระเข้ อย่าลืมว่าเด้อค่ะเด้อ เอาเปลือกของต้นอันนี้นะ หางจระเข้นี่นะ เอาไปตากแห้ง อย่าลืมเด้อ ต้องนึกก่อน ว่านหางจระเข้นี่นำเปลือกมันไปตากแห้ง ตากแห้งเก็บเข้าไปใน เก็บไว้ในขวดในโถ แห้งอีหลีเดะ มาเฮ็ดกินบ่ลดเบาหวานลดความดันได้